มาเจอกันวันนี้เนาะในคอนเทนต์คนที่ชอบกับคนที่ใช่นะคะวันนี้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพิมพ์จะคุยเกี่ยวกับราศีสิงห์กันนะคะ ผู้ที่มีดวงดาวในราศีสิงห์เนาะวันนี้เนาะ คอนเซปต์ของเขาราศีสิงห์สวยเลิศ perfect อะไรประมาณนั้นเป็นผู้นำอะไรประมาณนั้นเนาะราศีสิงห์นะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะที่เข้ามาดูในในคลิปนี้เนาะก็จะต้องไปดูว่าดาวอังคารของคุณอยู่ในราศีสิงห์หรือเปล่า แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะของคุณอยู่ในราศีสิงห์หรือเปล่าเนาะส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องไปดูว่าดาวจันทร์และดาวศุกร์ของคุณนะคะอยู่ในราศีสิงห์ไหมเนาะ สำหรับเพื่อนที่เป็นเพศทางเลือกนะคะก็ให้ไปดูว่าเรามีพลังงานของ masculine หรือว่า feminine ก็มาดูคลิปนี้ได้เนาะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเพื่อนผู้หญิงนะคะที่มีดาวอังคารนะคะอยู่ในราศีสิงห์นะคะคนที่คุณชอบนะก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบโดดเด่นไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างแบบเหมือนมีสปอตไลท์ส่องส่องมาหาเขาอะไรประมาณนี้คือราศีสิงห์เขาจะเป็นราศี สัญลักษณ์ของเขาก็คือสิงโตนะก็คือจะโดดเด่นในโดดเด่นในสังคมการแต่งตัวการวางตัวอะไรของเขานะคะก็ค่อนข้างจะแบบเหมือนคนเหมือนบุคคลที่แบบมีอำนาจเป็นผู้นำนะคะแล้วที่สำคัญอ่ะเขาจะต้องเปย์คุณได้ด้วยนะเขาจะต้องเปย์คุณได้และดูแลคุณได้นะคะแล้วก็มีความรักเด็กด้วยนะราศีสิงห์นะคะแล้วก็เขาจะเป็นผู้ชายแบบเอ่อที่แบบค่อนข้างที่จะแบบบ้ายอนิดนึงอะไรประมาณนี้บ้ายอคือชมชมเขาเขาเขาก็จะแบบอยากได้อะไรเขาก็จะให้อันนี้คือสเปคของคุณนะคะที่คุณมีดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่คุณอยากแต่งงานด้วยคุณต้องไปดูดาวอาทิตย์นะคะว่าดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในราศีสิงห์หรือเปล่าเนาะถ้าดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยคือความเป็นไปได้ก็คือคุณจะชอบ ผู้ชายที่เหมือนพ่อของเรานะเป็น ดาวอาทิตย์เนี่ยจะบอกถึงพ่อของเราแล้วก็บอกถึงตัวตนเราด้วยนะเขาก็จะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะบางสิ่งบางอย่างคล้ายพ่อเราแล้วก็เหมือนเราด้วยก็คือไปกันได้ในบางเรื่องก็จะเติมเต็มคุณได้ในบางเรื่องบางเรื่องของของของคุณและเขาอะไรประมาณนี้ก็คือไปกันได้หรือบางเรื่องก็คือจะไม่ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันก็คือจะมาเติมเต็มคุณได้เนาะก็คือเป็นผู้ชายที่มีมีความเป็นผู้นำสูงนะคะแล้วก็ดูโดดเด่นในสังคมของเขาชอบออกสังคมรักเด็กเปย์คุณได้นะคะดูแลคุณได้ต้องค่อนข้างจะเป็นผู้ชายที่มีมีมีอำนาจมีเงินมีทองแล้วก็สามารถเปย์คุณได้คุณจะชอบผู้ผู้ชายแบบนี้แล้วก็คุณจะตามหาผู้ชายประมาณนี้เพื่อมา สร้างครอบครัวกับคุณเนาะเป็น partner อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคมาถึงเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนที่มีพลังงานของ masculine กันเนาะว่าสเปคของเขาเป็นแบบไหนนะคะ เอ่อต้องไปดูดาวจันทร์นะคะต้องไปดูดาวจันทร์ไอ้ก่อนอื่นต้องไปดูดาวศุกร์ก่อนนะไปดูดาวศุกร์ก่อนว่าคุณชอบผู้หญิงแบบไหนเนาะดาวศุกร์จะบอกได้ว่าสเปคของคุณเป็นแบบไหนคุณชอบสไตล์ไหนผู้หญิงของคุณนะคะเอ่อ ถ้าดาวศุกร์ของคุณน่ะอยู่ในราศีสิงห์นะคะคุณแน่นอนคุณจะชอบผู้หญิงแบบสวยแล้วก็แบบเอ่ มีแบบโดดเด่นในสังคมชอบออกสังคมคือพาออกสังคมแล้วแบบไม่ไม่ไม่อายเพื่อนคือต้องสวยต้องแบบโดดเด่นอะคือคือดาดาราหลายๆท่านเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นคนราศีสิงห์นะคือจะสวยโดดเด่นเหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาหาเขาพาออกสังคมแล้วแบบเป็นที่แบบนับหน้าถือตาเอ่อการการบ้านการเรือนเนี่ยคือเอ่อไม่ต้องก็ได้เลยประมาณนี้คือขอให้สวยไว้ก่อนโดดเด่นไว้ก่อน perfect ในเรื่องการแต่งตัวดูแลตัวเองชอบออกสังคมประมาณว่าเอ่อพาออกงานแล้วแบบเป็นโปรไฟล์ให้ทำให้โปรไฟล์ของคุณแบบดีขึ้นอะไรประมาณนี้คือก็คือต้องสวยนั่นแหละสวยโดดเด่น สำหรับผู้ที่ มีดาวดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่คุณนะอยากแต่งงานด้วยนะคะคุณก็ต้องไปดูดาวจันทร์นะคะถ้าดาวจันทร์ของคุณอยู่ในราศีสิงห์คุณก็จะชอบนี่แหละผู้หญิงหรือสวยนะคะดูแลตัวเองดีพาออกสังคมเอ่อแล้วทำให้คุณเอ่อโปรไฟล์ดีขึ้นอะไรเอ่อรักเด็กอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบรูปร่างหน้าตาต้องมาก่อนนะคะเอ่อส่วนเรื่องการบ้านการเรือนเราค่อยมาเอ่อฝึกทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะก็คือโดดเด่นในเรื่องหน้าตารูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้แหละสำหรับชาวราศีสิงห์เอ่อคอนเทนต์นี้พิมพ์ได้อ่านแค่ดาวที่มีดาวสองดวงที่อยู่ในพื้นดวงของคุณเท่านั้นนะคะ อย่างทางนี้ทางนั้นก็จะขึ้นอยู่กับดาวดวงอื่นด้วยที่มีอิทธิพลต่อพื้นดวงของคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าตัวเองอ่ะมีดวงดาวอยู่ในราศีไหนแล้วก็ความแข็งแรงของดาวดาวของเราในพื้นดวงแต่ละแต่ละดวงหรือเป็นเราอยู่ในลัคนาอะไรอยู่ในราศีอะไรดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอะไรของเราอยู่ในในราศีอะไรเราเราสามารถเข้าไปดูเองได้นะคะคือเอ่อทำเองได้นะคะก็คือเข้าไปในเว็บที่พิมพ์เนี่ยได้ได้ทำเป็นคลิป เอ่อพิเศษออกไปนะว่าวิธีการเอ่อ คำนวณ ลัคนาราศีด้วยตนเองทำแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งในตรงนั้นเนี่ยเขาจะบอกเราหมดทุกอย่างเลยว่าดาวของเราอ่ะอยู่ในราศีไหนอยู่ในเรือนไหนและ ความแข็งแรงของดวงดาวของเราน่ะมีเป็นยังไงอะไรประมาณนี้คืออย่างเช่นเราจะรู้ได้เลยว่าอย่างเช่นดาวพุธเนี่ยมีเรามีความแข็งแรง มากน้อยแค่ไหนดาวพุธก็จะบอกถึงการสื่อสารการเจรจาการสื่อสาร การเดินทางอะไรประมาณนี้ เราจะสามารถรู้ตัวเองได้เลยว่าเราอ่ะมีมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรอะไรประมาณดาวดาวดวงไหนเราโดดเด่น ดาวดวงไหนเราแบบค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยแข็งแรงซึ่ง ในอนาคตเดี๋ยวพิมพ์จะทำเดี๋ยวพิมพ์จะทำ เป็นคอนเทนต์ออกมานะคะว่าดาวแต่ละดวง อยู่ในราศีแต่ละราศีเนี่ยเขามีความหมายยังไงนะคะแล้วเราก็สามารถมาอ่านดวงตัวเองได้นะคะคือ แต่จะเป็นแต่จะเป็นโหราศาสตร์ทางตะวันตกนะคะ การคำนวณแบบทางตะวันตกเนาะในในช่องของพิมพ์พิมพ์จะทำเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะโอเคนะก็เดี๋ยวเเจอกันใน อี พี ถัดไปเนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ